เดี๋ยวครบขวบปั๊บนี่มันปลูกใหม่เนาะ
หวานหน่อยเถอะ
แม่นบ่
ไม่ตัวนี้ บอกว่าตัด
โอ้ยมันปลูก บึดเดียวเดะมันใหญ่เนาะบ่พอสองปี อันนี้บ่แม่นว่าปลูกปลูกหว่างไอ้ปีกายนี่บ่นี่
อ๋อว่าก็ปลูกนี่ยังมา แค่ กินเรื่อยก็ได้เบิดอยู่
จับดอกล่ะ บึดเดียว ขี่เลาะบ้านสวนเจ้าของเนาะ
ครับ
<laughs> ธรรมดาบ่
ใช่
เอ้อ อิหยังถังน้ำเขา มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดเลิกแต่วันครับมื้อนี้ หาเลาะเก็บส้มเพิ่นว่า ถ้าเราเราเราไปโหลดพวก Wi-Fi โหลดหยังมันโหลดช้าไหม ถ้าเราโหลดเป็นไอ้บัตรการ์ดน่ะโหลดเร็วอยู่ลง YouTube เร็วพุ่งปื๊ดเลย Wi-Fi นี่หมุนอยู่จั่งซั้นล่ะบ่อัปจักเทื่อนะ ลองเบิ่งสองสามเทื่อแล้ว โอ้ย ปกปิดหน้าปิดตาสิไปลักบักส้มเขาเบิ่งหน้าไว้เด้อนี่โจร อันนี้ก็โจรอิหยังนี่โจรหนองคาย
บอกหลอก
<laughs> อันนั้นโจรหนองวัวซอ มีก็ตั้งตั้งแต่หนอง <laughs>
อ้อย
แต่เพิ่นมาปลูกไว้เดะเทิงไปเก็บของเขา
บ่บ่ได้ไปเอาของเพิ่นก็ช่วยช่วยเพิ่นล่ะ
ส้ม ช่วย ช่วยเพิ่นเก็บบ่ เอ้า มันคือกลับกล้องบ่ได้
บ่ทัน
เหลืออยู่สองหน่วย
โอ้ส่งลงในใต้
เห็นหน้าอยู่บ่นี่เห็นอยู่บ่ กล้องหน้ากลับกลับบ่ได้วะ กลับได้กลับบ่ได้ กลับบ่ได้วะถ่ายอยู่นี่ กล้องหน้าใช้ใช้บ่ได้เลย ร้างแล้วโทรศัพท์ เบิ่งไว้เบิ่งไว้เด้อผู้ใดอยากมาอิสราเอลแดดร้อนคือสิตายนี่เงินเดือนเดือนละ สามสี่พันหนึ่งอยู่เมืองไทยตั้งสองสามหมื่นบ่ต้องมาดอก แม่นบ่ยี่สิบ <laughs> เงินเดือนอิสราเอลสามสี่พันหนึ่งอย่ามาเฮ็ดงานเมืองไทยได้บักหลาย
มานี่ล่ะ แม่นแล้ว
เขาเก็บเบิดแล้วจนหมาก
ล็อกล็อกนะ
เออนวดไปเอาเงินได้หน่วยนึง
เฮ้ยไปเลยไปเลย เห็นเขาไถ
เอาใส่ปุ๋ยแล้ว
เขาไถสิใส่ปุ๋ยอีกบ่มันไถเฮ็ดหยัง ไปวัดตุ่มไหม ไปเอารอบสามกระตุ้นกับได้อยู่ เบิดแล้วไง มีฮอดหมาก ไอ้เบิ่งต้นบักส้มพี่น้อง ที่นี่อิสราเอล เออ โอ้มันหักเบิดแล้วบ่น้ำ
เนาะ
โอ้เปิดฮอดก๊อกน้ำไว้พร้อม เดี๋ยวๆอย่าไปยื่นน้ำน้ำ น้ำบักส้มเจ้า
ต้นนั้น
เดี๋ยวค่อยสุดพุ่นค่อยเอาออก น้ำแหลมก็ยังได้น้ำส้มแหลม
มีรถไทยเขาจะ
ฮะ
ไทยเขาจอดที่
ทางเขาแล้ว นี่วะมันเขาเจ้ามาไถนี่บ่
เออ
ตำรวจบ่กล้าจับเราดอก <laughs> เจ้าถามไปยังเลยนี่หาเลาะ ดินสวนไปซั่นละซั่น พักพากันพักกินข้าวเที่ยงเด้อ เด้อพี่น้องเอ้ยพากันมาเอาบักส้มเพิ่นว่า
มันมีข่อยว่าผมได้ไปเล่นบอกผมก็มาเล่นเนี่ยผมนั่งเลย
ส้ม แต่บักนาว เออสิปีนให้เก็บเด้อ
กินกินกิน
โอ้น้ำน้ำน้ำ
ดึกดึกซิอันนี้ ที่พุงเนี่ยเนี่ยโอ้โหพูดอ่ะ
โอ้ ย
เออ
ก่อนที่นี่ โอ้ยน้ำ วันนี้ย่านน้ำเลยเด่น
เออ ทดสอบน้ำพุ่นแบ่งกันกิน แบ่งให้เขาแยกเกียบเขาเบิดกิน เนี่ยเรา
โอ้ยน้ำน้ำไปไปต้นอื่น
ไม่ก็ไม่ เนี่ยเขาจับของไปเนี่ย
เสียเสีย
โอ้ยนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ยาก
นี่นี่เนี่ย โอ้ยไปไกลแล้วไปไกลแล้ว